สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในรายการ KLPPKS ร่วมกับ Joker Bunny และ Immortal TV โอ้
และ
ฮะเขาให้ขุดบริกใช่ไหมเรา
อย่าตีกันเนี่ยอย่าตีกันเนี่ยโอ้โหคุณตีโอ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 เขารัวเลยอ่ะเขา
แมปนี้คือแมปอะไรครับ
เกาะร้างเวอร์ชั่นใหม่ครับ
ใช่เหรอ จริงปะ
ใช่ Challenge list can be found in the forum
เอาเป็น ว่า อันนี้ผมจะติดทิ้งนะครับ ขออภัยนะฮะ เขาบอกให้ทำเป็นบริกไง
ขุดเคนะ ตามทำไมอ่ะ
ไปทำบิ๊กครับ
เขาบอกให้ทำเป็นบริกผมขุดเลย
เดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่กันครับดินห้ามขุดนะครับถ้าดินขุดนี่มีปัญหาเลยนะ เอา
ปวดแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
คุณอย่าขุดเก็บไว้เป็นหญ้า
ผมขุดแต่ทรายอ่ะ
ผมเคลียร์ทรายตรงนี้ก่อนนะ
เราได้ป้ายมาอันหนึ่งครับ
ไม่
มา ไปตัดต้นไม้ครับ โอเค เดี๋ยวเราถ้าตัดต้นไม้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาดินตรงโน้นมาแปะตรงนี้ดีไหมครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กันครับดินตรงนู้นอย่าเพิ่งขุดนะ ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งขุดเหมือนกันนะ
อ่ะ
เราจะทำบ้านด้วยกระจกดีไหม
กาล็อกกาล็อก กา
ทำที่ขุดเลยครับ
นี่ดูอะไรดูอะไร
เฮ้ยทำทรายเป็นบล็อกดีไหมทำบ้านด้วยทรายบล็อกดีไหม
เอ้ย ทำที่ขุดก่อนดีพี่ฟิก
เฮ้ยจะมืดแล้วว่ะใช่แล้ว
อะไรวะ เดี๋ยวเราต้องอยู่ในถ้ำแล้ว เอ้ยพี่ฟิก
เดี๋ยว
มีไม้ไหมหรอ ทำที่ขุดดิ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิทำบ้านด้วยบล็อกทรายดีกว่า
เออทำบ้านด้วยบล็อกทรายไปก่อน
บล็อกทรายบล็อกทรายไม่ใช่ทราย
ก็รีบๆไปทำซะ
ทำบ้านใต้ดินไม่ดีกว่า ครับจริงเทเบิลวาง เดี๋ยวผมครับพี่ขุดให้ ใครจะขุด
ลุย เดี๋ยวผมพูดเอง
ได้บล็อกทรายมาแล้วครับผม ทำที่อยู่กระทัดรัดแป๊บนึง
มา เราใช้กล่องแค่อันเดียวก่อน
อ้าว ได้แค่นี้ไงคุณมีใครมีบล็อกทรายอีกไหม
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวผมขุด
กาเดี๋ยว
cobblestone
เอา
พูดเองเดี๋ยวพูดเองเดี๋ยวพูดเอง เดี๋ยวพูดเอง
ไม่ต้อง
เชื่อละเชื่อละมือแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวขุด cobblestone
เอ้ยคนละแม่
ไอ้ทรายมันกบอะ
ไม้หมดแล้วแล้วมีใครไปเก็บ sapling ไหมเนี่ย
เอาทรายอุดข้างบนหน่อยก็ดีนะ เสียเวลาการขุดของเรา
โอ้ย
นี่เปิดมอนปะเนี่ย เปิดใช่ปะ ไม่งั้นมันจะไม่หิวไงถ้าไม่เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าเราหิวไงตอนนั้น
โอ้
โอเค ครบ30อันละ คุณโจ๊กเกอร์ครับ
ครับ
หันเงียบนึกว่าไม่อยู่
มาปลูกต้นไม้ครับ
อาจจะ เดี๋ยวขุด cobblestone มาก่อน
อืม
ได้ที่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
เตาเผา ปรับ
โปรดใช้ไม้อย่างประหยัดนะครับ
อู้
ไม้ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าขุดนะครับเก็บไปใช้ครับ
ป้ายผมขุดไปแล้วอ่ะ อันหนึ่ง
เก็บไว้ครับ
พอดีขุดเคอะโค อาจจะ
ขุดเลยครับโคก็ขุดเลยครับ
โอ้ไม่แค่2อันเองอะ เอ้ามีอีก อู้ เกือบตาย
บรึ้น จ่อลงไปทำไมอ่ะ ไม่เจอถ่านเลยอ่ะ
เจอถ่านอยู่2อัน
เอาไหมทำไฟ
เอาไป
เฮ้ยอย่าโอ้ยตกใจนึกว่า Enderman โผล่มาดูดิ
เดี๋ยวทำชาโค เดี๋ยว เอ๊ะ ทำไม่ได้นี่ เพราะว่าไม้เราน้อย
ไป charcoal เปลืองไม้ ขุดเอาดีกว่า
นี่ไงเจอละ
เจออะไร
คอยไม้
ทำแค่4อันพอนะท็อตอะท็อตทำแค่4อันพอ
ได้
เอามันสว่างแล้วเหรอ
ยัง เยี่ย
แปะในเมืองหน่อยก็ดีนะ โอเค ผมขุดมากองหนึ่งแล้ว cobblestone
มา
ห้ามลง Dynamic Light นะครับ
อะ ไฟ ถือไฟแล้วสว่างดีเลย
คุณลง Dynamic Light นะครับ
เปล่าครับ copper คุณฟีครับ เอาไปขุดครับ cobblestone ผมโยนไปให้แล้วอะ
มา อืม
อันนี้คือบ้านเหรอครับเนี่ย ปับปับ นี่
ขุดลงไปอีกว่ะ
ทำไมดินมันยุบอะครับ
อะไรฮะ
ทำไมดินมันยุบอะไอ้ทรายมันยุบอะ
ก็เพราะว่า ด้านบนไงครับ
โอ๊ย
ตรงนั้นไปอย่าขุดนะครับ ตรงเนี้ย ตรงที่มันผมวางดินลงไปอะ อย่าขุดนะครับ
โอเค
ไปขุดลงข้างล่างนะฮะขุดลงข้างล่าง
ทางลงเหมืองมันอยู่
ไม่ต้องขุดใหญ่ๆละ ทำไมซอมบี้มันไม่เกิดเลยอ่ะมันแปลกๆนะซอมบี้มันไม่เกิดเลยอ่ะ
ทำบ้านด้วยบล็อกทรายดีกว่าเพราะเรามีทราย
มันไม่เกิด
มันอาจจะไม่เกิดข้างบนก็ได้ ที่จริงมันต้องมีไอ้นั่นด้วยไม่ใช่เหรอไอ้
สปาว
ไม่ไอ้นั่นอ่ะไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้ ต้นกระบองเพชรอ่ะ
เออจริง มันอยู่ไหนอะ โบนัสบิลอะ เชอรี่โคอะ แจ็คเลนทอน เฮ้ย มันต้องมีกล่องอะดิ มันบอกให้มีสร้าง jack lantern head ด้วยอะ
อ่าอืมอืมฮึ
เอ้ย มาช่วยกันดูหน่อยว่า jack lantern อยู่ตรงไหน
มันน่าจะอยู่ข้างล่าง
ผมกำลังดำน้ำอยู่เนี่ย
Not build a scarecrow with a jack lantern head
มันให้สร้าง jack lantern head อะ
มันให้ scare มันให้สร้างไอ้ jack o' lantern นะ
เออ แล้วมันอยู่ไหนล่ะ Challenge list can
ครับ
be found in the form
ไม่มันได้สร้างหุ่นไลกาโดยใช้หัวแจ็คโดยใช้หัวฟักทอง
หรอ รู้ได้ไง
อืม เอาก็ตะคายโคโบหุ่นไลกา
เฮ้ย แล้วมันอยู่ไหนล่ะ jack lantern น่ะ
ทางลงอยู่ไหนครับลง
มันต้องอยู่ในดัน
เอ็กซเรย์มั้ง ไม่มีกำ แล้วเวลาเข้าบ้านนี่เข้าไงครับ ผมกำลังย้ายของครับ ไป ย้ายของเข้าข้างในเลย นี่คือบ้านเราใช่ไหมครับ บ้านเหรอเนี่ย
บ้านกระทัดรัด
เอามันเปิดกล่องไม่ได้นี่ตรงนี้ อ่ะ
เมื่อไหร่มันจะเช้าครับ
เอา OP ผมใหม่ทำไมอะ โอเค เสร็จแล้วนะบ้าน เดี๋ยวเราขอแปะไฟให้มันทั่วถึงหน่อยดิ แปะตรงนี้ดีกว่า มันจะวางตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย เอาอย่างนี้ เราก็เปิดอย่างนี้เหรอ
เปิดได้ครับ
รู้ว่าเปิดได้ครับ แล้วตรงนี้ไม่คุมครับ เราแปะตรงนี้ครับ สว่างรอบบ้านเลยครับ เอ้า เปิดออก
เอาไงต่อครับ
Fuck you so much very much
บล็อกดิน ห้ามขุดนะครับ
ไม่มีพาสนะครับ เป็นเซิร์ฟธรรมดาจะได้ไม่แหลกนะครับ ใช่ไหมครับ แต่ทำไมผมเปิดกล่องไม่ได้
ฮะ
เปิดกล่องไม่ได้ เปิดได้ละ
แล้วแหลกหรือเปล่า
มันแหลกๆ เข้าใหม่มันแหลกๆ
แล้วทางเข้าทางลงไปได้เหมืองอยู่ไหนครับ
นี่ไง
หายแหลกแล้ว โอเค เอาทำไมทำเหมืองสองทางทำไมอะ
ก็เผื่อจะได้เจอของดีเพิ่มครับ ผมต้องการที่ขุดนะครับใครมีหินบ้างครับ
พี่ฟิกมีที่ขุดหินอะ
อ่ะ
โยนมาให้แล้วอะ หินในกล่องมีกองนึงแต่ไม้ไม่มีอะ
ไม่
ปกติมันน่าจะมีชูการ์เคด้วยนะ
ไม้รอไม้โตครับ ต้องรอไม้โตครับ
อย่าเพิ่งทำให้มันพังนะ เดี๋ยวเอามาผสมกัน พอมันอีกอันสองอันใหม่อันเก่ามันใกล้พังก็เอามาผสม จิ้มจุ่ม
เพราะผมจะใช้มันจนพังเลยอะ
จิ้มจุ่ม
คุณจะจิ้มผมดิเดี๋ยวผม
แป๊บ
เอากำโทษ
ตาย
ทำอะไรดี เราทำบริกสร้างบ้านดีไหมอะ การล็อกมันเกย์
เราสร้างบ้านด้วยบล็อกทรายครับ เราจะสร้างบ้านด้วยบล็อกทรายครับ
นี่ ต้องเล่นบุกนี้ เดี๋ยวเตะออกจากคอทิ้งนะ เพราะผมก็เตะได้กดคลิกขวา
ค่ะ
ฮัลโหล เอ้า จะหยุดทำหันแล้ววะ โย ใครหยุดวะ
ใครหยุด
ใครหยุดของวะ ใครวะ จะลากมาทำไม
ไม่ได้ลา
ลากโจ๊กเกอร์บันนี่มา เดี๋ยว ลากโจ๊กเกอร์บันนี่
ฮัลโหล
ใครหยุดเขา
ฮะ
ตายนะ
ตี
ผมหลุดอ่ะโอ้โหคุณ
คุณหยุดอ่ะ ผมจะฆ่าคุณ
อ่าฮะ ทำไมครับ
ผม ตะกี้ชายหยุดชายช็อตเด็ดช็อตเด็ดเลยนะ
ประเด็นคืออะไรครับมีอะไรเกิดขึ้นไหม
ช็อตเด็ด คุณเนี่ยอ๋อเขาทำพันอะไรตีผมไม่ตายดิ มีข้าวอะไรอ่ะ
ไป
เอาเลยตีผมไม่ตายแล้ว อีกโอเคอีกครึ่งหลอด สกอร์หายเลยโหมีสกอร์ตั้งหนึ่ง พังยัง มี เมื่อไหร่ต้นไม้จะโตอ่ะตอนกลางคืนก็ไม่มีชูตอนกลางคืนก็ไม่มีสเกลอีกอ่ะ
รอรอ
โห
ก็รอเนี่ย แถมโตยากขึ้นด้วยนะครับถ้าใช้กระดูกครับ
ใช่ใช้กระดูกโตยากขึ้นอีกอ่ะ ต้องใช้กระดูก3-4 อันอ่ะถึงกว่าจะโตเป็นต้น เอ้ยเราไปหา jack-o'-lantern กันพี่
Jack o' lantern ครับไม่ใช่แจ๊ส lantern
มันต้องอยู่เกาะอันแสนไกล
เฮ้ยขอทอดหน่อยทอดหน่อยทอดทอดหน่อยทอด
ทอชหน่อยทอชหน่อยมีเฉพาะในชาบ
ทอด
แป๊บนึงนะ
โคก็หมดไม้ก็หมดโอ้ เมื่อไหร่ต้นไม้จะโตเฮ้ย
พลาสมาคัสเตอร์ มีเฉพาะในชาบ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  แม่ครับ เอากินเลย งับ ล็อกเอาเลย
เจอ flint and steel ครับเฮ้ยผมเจอ flint นะ
เจอฟินเหรอ แต่เราไม่มีเหล็กอะ
ครับ
ต้องขุดเหมือง
นั่นเลย ไม่ผม มันกระตุกจังเลยครับ
ผมไม่เห็นกระตุกเลย
มันแปลกๆนี่ใช้ Optifine ของ SKV เนี่ย ทำไมมันเยอะจังเนี่ย gravel
เอ้ยผมขอที่ขุดหน่อย ใครหยุดคออีกเนี่ย
ไม่รู้
พี่ฟิก จะหยุดคอเก่าทำไม ฮัลโหลฮัลโหล
โหลอะไรเนี่ย
เออพี่ฟิกเดี๋ยวผมเป็นหัวคอเลยวางวางวางทุกคนวาง
ตายแล้วตาย
จะวางพักกันทำไมนักหนา เออให้ผมเป็นหัวนี่แหละ
กลับมากันมาก
เฮ้ยผมขอที่ขุดหน่อย เออขอที่ขุดหน่อยแป๊บเดียว ขอขุด
เอาไปทำอะไรครับ
ดูนะ อะเจาะอะเจาะเจาะ เจาะ
คุณลงโปรอ่ะคุณที่โกงอ่ะ
เจาะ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  เจาะเจาะเจาะ
คุณขุดเลยครับผมไปแล้ว
หนูขุดอย่างรวดเร็วครับปะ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  พอเหอะ อยู่ไหนอยู่ไหน
ผมว่าครับผมจะไปตายครับผมลงไปครับ
เอ ดู เอ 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 โอ้ขุดได้ตั้ง15บล็อกภายในไม่กี่วิครับ พอเหอะ ทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยไม่เอาฮะไม่
เฮ้ยมันมีดินอยู่ใต้น้ำด้วย
ขุดขึ้นมาเลยไหม
เลยไหม
เขาบอกถ่ายเสร็จแล้วเรียกเราด้วย เฮ้ยอยู่ไหนอะดูนะเฮ้ยเราจะขุดแบบรวดเร็วครับปะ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 
อยู่ใต้น้ำ
เอื้อแต่มันดอเร็วอะ เอื้อ มองไม่เห็นอะ เฮ้ยมองไม่เห็นอะ
มองอะไรไม่เห็นนะ
หายละ
มีดินใต้น้ำครับขุดเลยครับขึ้นมาต่อข้างบนเลย เซิร์ฟแหลกซะงั้นน่ะ
หรอ ไม่เห็นแหลกเลย เอาแหลกแล้วอะ
นั่นไง
คุณ พี่ฟิก เงียบเห็นเงียบ
อืม
คุณมั่งใช้โปรอยู่ปะเนี่ยพี่ฟิกอะ
อืม ไม่อะ
เล่นโปรคุณจะมันนะ ต้องปกติ
ปิดโปรแกรมเสร็จแล้วมันจะเดินอืดเลย เฮ้ยใครตีเดี๋ยวออกเซิร์ฟเข้าใหม่ได้ปะ
ไม้หมดแล้วครับ
เอาเพิ่งตัดเหรอ
ไม้หมดแล้วครับ
เซิร์ฟแรกอะ หายละ
แม่งปรับแฟนซีไม่ได้เลยเนี่ยทำไมมันยิ่งปรับแฟนซีมันกระตุก
ผมปรับแฟนซีอ่ะ
คุณใช้ Optifine อะไรครับผมใช้ของ
ผมใช้ SKV
SKV กระตุกมากเลย
มี Optifine ด้วย
นั่นแหละมันกระตุกมากเลยไอ
ไม่เห็นกระตุกเลย
Optifine เนี่ย เอออย่าตีดิอย่าตีอย่าตีอย่าตี
ตายแล้วเหรอ เมื่อไหร่เราเจอสปาวอะ
คุณเลยมาละ
พูดผิดที่ไง อย่าเล่นแบบแอตแลนติสอ่ะ
ไอเรื่องติดอะเอาจริงๆอะ เอาจริงๆอะเขาใช้มือขุดเลยเหรออ้าวไม่ใช่ เอาจริงๆไอเรื่องติดน่ะ ผมว่ายากนะ
เล่นยากมาก
ไอ้ตรง ต้องทำประตูนั่นอีกนู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่
นั่นแหละครับความท้าทาย
ให้ผมยืนนิ่งๆใช่ไหมผมไม่มีอะไรทำ
ยืนถ่ายไปก็พอ
ผมยืนถ่ายคุณอยู่นะ แบบกด F1 แล้วก็ซูม Optifine ด้วย สวัสดีครับคุณโจ๊กเกอร์ครับ คุณมีความเห็นยังไงกับพวกที่ด่าคุณบ้างครับ
ครับครับ ว่าไง ด่าผมทำไม
ไม่รู้อะ เอาเป็นว่าเหมือนคุณถูกด่าคุณจะรู้สึกยังไงครับ
ก็เขาด่าว่าอะไรถ้าด่าว่าทำกากนะผมต้องถามเขาก่อนว่าคุณทำได้หรือเปล่า
ถ้าเขาทำได้ครับ
เขาทำได้แล้วไม่รู้ว่า
ถ้าเขาทำดีครับ
เขาทำดีหรือเปล่า เขาทำดีมากผมก็บอกว่างั้นผมต้องปรับปรุงฝีมือ
ดีมากเลยครับ คุณฟิกครับถ้าคุณมีคนด่าคุณว่าทำกากคุณจะว่าไงครับ
โอ้ <laughs> อะไรนะ พิมพ์ว่าอะไรครับ
ผมถามมานะ คุณฟิกตอบเลยครับ ผมถามว่าถ้ามีคนมาด่าคุณว่าคุณกากนะคุณจะตอบว่าอะไรครับ
ไม่ยอม
ช่างพอง
ช่างมัน
ไม่
ต้นไม้ฮะ
ที่ขุดแตก
อะไรแต่งนะ เอาผมได้ cobblestone มาอันหนึ่ง
ขุดแตก
เฮ้ยต้นไม้โตแล้วสองต้น
เฮ้ยไม้โตแล้ว
อีหัง หังกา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 
เฮ้ย โอ้ขุดต้นมันก็ได้วะ
เดี๋ยวทำที่ขุด สำหรับ3คนใช่ไหม
ไม่เคย
เฮ้ยอะไรฟะ เฮ้ยอย่าตีผมดิ
ผมขออันนี้
หลาย
เดี๋ยวผมทำที่ขุดให้ ทำได้พอดีเลยแหละ หลายคนเลย ทำได้4อัน มาละทำมาละ
เอาที่ขุดมาเลยครับ
4อัน เปล่าอยู่นี่เอาไป
ไปไว้ในคลังเลยครับ
พี่ฟิกเอาไป1อัน แล้วผมใส่กล่อง1อันแล้วของผม1อันเหลือก็เหลือ1อันอยู่ในกล่องก็คือ ผมจะมีคนละ1อันแล้วในกล่องมีอีกอันหนึ่งสำรองไว้
แล้วเราจะย้ายบ้านเรามาใต้ดินนะครับผมทำการขุดเอาไว้แล้ว
เล็กไปไหมครับ
โอ้ยก็เดี๋ยวขุดเพิ่ม
แล้วผมว่าผมต้องทำบ้านบนดินด้วยนะ
ก็ตอนนี้เราใส่อยู่ใต้ดินไปก่อน
เดี๋ยวมันเกิด
เราต้องสร้างเป็นห้องใหญ่ๆครับ มันมีไฟหน่อยเหรอครับ
ผมก็ปรับไบเน็ตเอาเลย
ผมไบเน่เต็มนะ ผมว่าคุณแนวอีกแนวมั่งดีกว่า แนวนี้ ถ้าเปิดโปรแกรมมันจะขุดเร็วกว่านี้ไหมเนี่ย
เปิดเปิด
อุ่นเร็วแต่ว่ามันไม่แตกเลย
เปิด เปิด
เฮ้ย
โอ้
ไหน
สุดเลยครับสุดเลยครับ
เย็ดแค่มีไฟใช้แล้วโอ้ยไฟใช้แล้วไฟ
เออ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 จะตีผมไหมครับเลือดผม อ่ะเออเออ
เหลือสี่หลอด
เจ็ดเฟ่ คุณอุดด้วยนะครับอุดไว้ด้วยนะครับจะได้เป็นห้องสี่เหลี่ยมที่สมบูรณ์นะ
ทำไมฮะสี่เหลี่ยมไม่สมบูรณ์มันก็มีนี่ครับ
โอ้ คุณทำอะไรนะครับ
ทำกี่อัน
เอ้า มาขุดฝั่งนี้ให้ด้วยครับ
อะไรครับ
สมมุติถ้าคุณได้ถ่ายกับคนดังคุณจะรู้สึกไงครับไฟ
ผมไม่รู้สึกไงครับ
คุณรู้สึกว่าคุณเป็นอาเบะแน่นอนครับ
โอ้เจะเล็ก เล็ก โอ้ยอย่าตีดิโหกะร้องเนี่ยโหอะไรวะ
เฮ้ย ได้มาอันหนึ่ง
จบแล้วครับ
อุดเลยใช่ไหม
อุดเลยครับอุดเลย เออ เออเอา
<laughs> ไม่อุดเลย อ่ะ
อุด
เดี๋ยวเราไม่อุดแค่นี้พอเดี๋ยวเราทำมันตรงนี้อ่ะ ไม่เคยมีใครช่วยผมขุดเลย เออ เร็วๆ รู้แล้ว
จะไปแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอ
โห เซ็งเลยอะ
โอ้
จะอัดกับคนดังซะหน่อยโห
ไปแล้วครับ <laughs>
งั้นคุณก็เปิดไว้อย่างนั้นเลยเปิดตัวไว้นั่นเลย
โอ้โหเยอะ
คุณจะอยู่ไปนานเลยเหรอ
โดน
โอ้
น่าจะนาน
งั้นเดี๋ยว part แรกเราขอจบคลิปก่อนนะฮะ
จบแล้วเหรอโห
เอาก็คุณไม่อยู่แล้วไม่ครบ3คน
ไม่ถ่ายต่อสักหน่อย
มันอยู่ไม่ได้
โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้
ไปปิดบ้าน
อ่า
เดี๋ยวก็โดน
เก่งเหรอครับ
เยี่ยมเยี่ยม
มาเอา part นี้จบก่อนไหมครับ มากด F5 มายืนเรียง
อืม
สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามชม กับ